Is there love
สวัสดีครับ
tonight?
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการซ่อมตัวสายกระเป๋ากันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รอยแผลของตัวสายนะครับ ก็จะเป็นรอยถลอก รอบๆเลยนะครับ ก็จะมีแผลหลายจุดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับผมตรงสายกระเป๋านะครับ เหมือนกับคราวที่แล้วที่สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบสีดำแล้วก็ได้ ทำการซ่อมพร้อมเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ แล้วอันนี้เราก็จะเพ้นเตรียมไว้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะมาเพ้นเป็น พระอาทิตย์เพิ่มกันนะครับ สีเหลืองนะครับผม โอเคครับ ก็ลงงานประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั้นนะครับ รอแต่ละชั้นแห้งห่างกันประมาณ สิบ นาที นะครับ เรียบร้อยแล้วก็รอ สิบสอง ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แล้วก็สำหรับงานเพนก็ลงประมาณ สามถึงสี่ ชั้นได้นะครับ แล้วก็รอแต่ละชั้นแห้งห่างกันประมาณ สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็รอ สิบสอง ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ภายหลัง สิบสอง ชั่วโมงเนี้ยสามารถลงครีมบำรุงหนัง หรือว่าน้ำยาเคลือบเงาเครื่องหนังเสริม ในภายหลังได้นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาเพ้นพระอาทิตย์เพิ่มกันสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับ ก็ตามขั้นตอนนะครับผม โอเคครับ หลังจาก สิบสอง ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็พร้อมใช้งานได้อีกครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น สายที่ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็แผลก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานได้อีกครั้งนะครับตอนนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา จะมาสาธิตกันสักเล็กน้อยนะครับผม โอเค ก็หลังจากที่ใช้ในงานเพจหรืองานซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตเพิ่มกันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใบที่ทำการ ซ่อมแล้วก็เพนไว้ในคลิปก่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบที่ใช้สาธิตในช่วงท้ายของประมาณ สามสิบกว่าคลิปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดหกสีนะครับ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีดำ สีขาว แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แต่ละเฉดก็สามารถผสมกันสร้างเฉดใหม่ได้นะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยดีนะครับผม หลังจากที่ใช้ในงานซ่อมหรืองานเพนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผม แล้วก็ ฝากสีของ Halo Pen ด้วยนะครับ รุ่น Lecter Color Repair ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมรับฟังขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ